มพ์ข่าวสารจุใจได้ภาพประกอบในราคาที่ไม่แตกต่าง เพียงวันละ1บาท20 สตางค์ส่งตรงถึงมือถือคุณทันที ปฏิวัติข่าวสารอีกครั้งผ่านมือถือของคุณ สมัครกดดอกจัน 4678 767 11 แล้วกดโทรออก หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ call center 02 525 4226
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
Auto Today by ravipol ในช่วงที่ 2 ค่ะ น้ำมันแพงค่ะ
อือฮึ นะ
น้ำมันแพงบ่น
จ้ะไม่เถียง <laughs> ไม่เถียง
ผู้ชมค่ะกับช่วงนี้ที่เราทราบกันดี
อ่า ครับ
เรื่องของราคาน้ำมันที่มันแพงขึ้นหลายคนตัดสินใจอยากจะเข้ามาใช้ก๊าซใช้แก๊สกันที่เป็นทางเลือกนะคะ
อือฮึ ครับ
กับความจำเป็นของการใช้รถยนต์ก็ยังคงมีอยู่ค่ะ เรื่องของการใช้น้ำมันก็ยังคงต้องมีการใช้อยู่เหมือนกันนะคะ หลายคนอย่างที่บอกว่าคิดถึงการหาพลังงานทดแทนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์หรือว่าไบโอดีเซล
อืม
วันนี้จะมาชวนคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นสำหรับก๊าซ NGV ค่ะ
อืม
ทางด้านของกระทรวงพลังงานเองเขาก็มีการริเริ่มโครงการก๊าซ NGV มาตั้งแต่ปี 43 มานะคะ
ครับ
ตัวก๊าซ NGV ถ้าพูดถึงความหมายของเขาเนี่ยมันคืออะไรคะอาจารย์
Natural Gas Vehicle
ธรรมชาติก๊าซธรรมชาติ
อ่า ก๊าซธรรมชาติใช่ครับซึ่งก็เป็นก๊าซที่อัดด้วยความดันสูงมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
3,000 ปอนด์เลยทีเดียวครับ
ค่ะ
3,000 ปอนด์นี่โอ้โหยิ่งกว่าน้ำหนักต่อยของไมค์ไทสันประมาณสัก ประมาณสัก300เท่า
อุ้ยขนาดนั้นเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ค่ะจะไม่อยู่ใกล้ NGV กลัวโดนต่อย
ครับ โอ้ก็ไม่เห็นเหรอ
<laughs> เอฟเฟกต์จริงใจมาก
เวลาที่มันระเบิดเนี่ยมันสามารถที่จะทำยกถังที่มีน้ำหนักเกือบ80
ค่ะ ค่ะ
กิโลกรัมเนี่ยลอยขึ้นไปได้เลยนะฮะนั้นความดัน
ค่ะ
3,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้วเนี่ยมีส่วนประกอบหลักนะครับก็เป็นก๊าซที่มีเขาเรียกก๊าซมีเทนซึ่งมีความคุณสมบัติเบากว่าอากาศเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็ค่อนข้างจะเรียกว่ากล่าวได้เลยว่าสะอาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปลอดภัย
ค่ะ
ปลอดภัยแบบไหนอย่างไรเนี่ยมันก็เป็นเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้พูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับกับเรื่องของพลังงานแล้วก็รวมไปถึงพลังงานชนิดอื่นๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
ที่เรียกว่าเป็นก๊าซเนี่ยนะครับ
แล้วถ้าถามถึงระบบการทำงานของเขาล่ะคะ มันเป็นยังไง
ระบบการทำงานของก๊าซ ที่จะเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ก๊าซเครื่องยนต์ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยจะมีระบบการควบคุมเชื้อเพลิงโดยอาศัยหลักการเดียวกับระบบเครื่องยนต์เบนซินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็จะมีพัฒนาการตั้งแต่ระบบที่ใช้คาร์บูเรเตอร์จนถึงระบบหัวฉีดที่ควบคุมด้วยระบบดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าการพัฒนาระบบควบคุมเชื้อเพลิงที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นระบบหัวฉีด ซึ่งก็ จริงๆแล้วก็ถือได้ว่าตอนนี้มันหลายๆหลายๆรถหลายๆ
อืม ค่ะ
คันเนี่ยหรือผู้ปัจจุบันเนี่ยเริ่มหันมาใช้แล้ว
ค่ะ
นะครับได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างเครื่องยนต์เบนซินต่างๆเนี่ยนะครับก็ผู้ผลิตก็จะมีเรียกว่ามากมายนะครับเมื่อก่อนนั้นมีอยู่แค่ประมาณ
อืม ค่ะ ค่ะ
2-3 ราย แต่ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าเยอะทีเดียวครับ
อื ม ค่ะ
ทีนี้เนื่องจากว่าก๊าซธรรมชาติมีความหนาแน่นต่ำกว่าน้ำมันเชื้อเพลิง
ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์เหมือนกันนะคืรับ
อ
ก็คือ
มค่ะ
หมายถึงว่าต้องตั้งไฟให้อ่อนลงนะครับอย่างนั้น
ค่ะมีหลายต่อหลายคำถามหลายๆคนสงสัยว่ารถประเภทไหนยังไงเหมาะจะติดไม่ติดยังไง
ครับก็ ติดได้หมดนะฮะยกเว้นรถอีแตน
<laughs>
นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับหรือว่าพวกรถที่เราใช้กันอยู่รถสาธารณะรับจ้างรถตู้รถกระบะรถก็มีการติดตั้งอุปกรณ์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
NGV ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็เพียงแต่ว่าเป็นรถที่มีระยะทางวิ่งประมาณสัก100 กิโลเมตรต่อวัน ควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะหรือว่าอยู่บริเวณที่มีสถานีบริการ
ค่ะ อืม
NGV
ค่ะ
มันถือว่าในบ้านอยู่ใกล้อะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าในเส้นทางที่เราผ่านไป
อืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับการผลิตเครื่องยนต์หรือว่าโครงการที่เป็นรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเนี่ยก็จะมีละเริ่มมีอย่างโตต้าอันติสนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มี ถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยก็เป็นของทา
อืม ค่ะ
ทาซีนอนนะครับ
อืม
ที่เป็นก๊าซธรรมชาติ
อันนี้ชัดเจนเลยทาทา
100% เลยนะ ชัดเจนเลย แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นแบบ
อืม
เอารถมาติดตั้งก๊าซแต่ว่าเอาติดจากทางบริษัทนะฮะ
ค่ะ อืม
อย่างเช่นเชฟโรเลตอย่างมิตซูบิชิ
ค่ะ
อย่างหลายๆเจ้านะครับ
ค่ะ
ก็มีทั้งรถบรรทุกขนาดเล็กรถโดยสารไปจนถึงรถบรรทุกขนาดใหญ่
อืม
ก็สามารถ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็สามารถที่จะ สอบถามกับทางด้านของ
อ๋อ กระทรวงพลังงาน
การกระทรวงพลังงานอย่างนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเรื่องของราคาล่ะคะ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ
โอ้โหราคานี่จริงๆแล้วจริง เริ่มต้นเนี่ยคือรัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมให้ใช้ก๊าซธรรมชาติในภาคอุตสาหกรรม
<laughs> ค่ะ อืม
และก็การขนส่งมากขึ้น
ค่ะ
เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจกับผู้ใช้นะครับก็มีการกำหนดเพดานราคาไว้ไม่เกิน
อืม ค่ะ
10 บาทต่อ 1 ลิตรตอนนี้ก็ยัง8บาท50 บ้าง9บาท50 บ้างแล้วแต่ว่ามันใกล้ไกลขนาดไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอย่างคือน้ำมันเบนซินออกเทน 91 เนี่ยก็เมื่อก่อนเนี่ยก็จริงๆแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณสัก
อืม ค่ะ
10 บาทประมาณ 10 บาทกว่าๆแต่ปัจจุบันนี้มันเบนซินออกเทน
อืม ค่ะ
91 นี่มันโดดเข้าไปเกือบจะ 30 แล้วนะครับ
ค่ะ
30 กว่าด้วยซ้ำไป
อื ม
แม้ว่าราคาน้ำมันจะมีการปรับสูงขึ้นเท่าใดก็ตามเนี่ยนะครับก็คงจะต้อง
ค่ะ อืม
ยังรักษาระดับเพดานของก๊าซธรรมชาติเนี่ยไว้ไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
10 บาทต่อลิตรนะ
อืมและอุปกรณ์เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรในการติดตั้งล่ะคะ
สำหรับเครื่องยนต์เบนซินที่ติดตั้งอุปกรณ์ NGV เนี่ยโดยใช้ระบบเชื้อเพลิงที่เป็นแบบเชื้อเพลิงร่วมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เรียกว่า bi-fuel เนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้เบนซินหรือว่า NGV เป็นเชื้อเพลิง 2 ระบบใหญ่ได้
อืมค่ะ
แล้วอย่างระบบแรกเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็นระบบมิกเซอร์นะฮะหรือว่าระบบดูดเหมาะกับเครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันจะมีแยกออกเป็นว่าเป็นชนิดวงจรเปิดก็คือคล้ายกับระบบ LPG นั่นแหละ
อ๋อ
ในรถแท็กซี่ส่วนใหญ่นะครับค่าใช้จ่ายก็
ค่ะ
เมื่อก่อนอาจจะสูงหน่อยหนึ่งก็คือเริ่มต้นที่ 30,000 แต่ปัจจุบันนี้
ค่ะ อืม
15,000 บาท ไปจนถึง
ค่ะ
35,000 บาทนะ
ค่ะ
รวมทั้งก๊าซ ถังก๊าซเนี่ยขนาด 70 ลิตรด้วยนะครับ
อืม
ตรงนั้นก็คือหมายถึงว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็จะมีแล้วแต่อุปกรณ์
ค่ะ
อุปกรณ์ว่าอุปกรณ์จะ ครบชุดหรือไม่ครบชุดหรือติดตั้งแบบไหนอย่างไร
อืม ค่ะ
แล้วก็ชนิดวงจรปิดนะเมื่อกี้เปิดวันนี้ปิด
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาควบคุมการจ่ายก๊าซค่า ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะอยู่เริ่มต้นอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
30,000 30,000 35,000นะครับไปจนถึงเกือบ
อืม ค่ะ
50,000นะฮะประมาณนั้นนะ
อ๋อยังคงมีอยู่
ยัง
ระดับราคานี้ใช่ไหมคะอืม
มีระดับเนี่ยราคานี้อยู่ครับ รวมทั้งถังก๊าซขนาด 70 ลิตรอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบหัวฉีดหรือที่เรียกว่าเป็น
อืม
injection นะครับ
ค่ะ
ให้สมรรถนะที่ใกล้เคียงกับรถเบนซินค่าใช้จ่ายก็ประมาณสักอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก 45,000บางทีก็อาจจะถึง 60,000 นะครับอันนี้ก็รวมถังก๊าซขนาด
ค่ะ
70 ลิตรด้วยเช่นเดียวกันนะ
อืมค่ะ
ส่วนรถเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ NGV โดยใช้ระบบเชื้อเพลิงร่วมนะฮะหรือว่ามิกเซอร์เหมือนกัน สามารถใช้ NGV ร่วมกับดีเซล ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณก็หมายถึงว่าเป็น ก๊าซ 30 แล้วก็
ค่ะ
โซล่า70 นะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณสักเริ่มก็อยู่ประมาณสัก 30,000 ไปจนถึง 45,000 บาทนะครับ
อืม
อันนี้ไม่
ค่ะ
เป็นลักษณะของการที่ไม่ได้ใช้เอาเครื่องยนต์ดีเซลมาฝังหัวเทียนนะครับ
อืม
ก็รวมถังก๊าซด้วยก็ประมาณ 70 ลิตรเหมือนกัน
ค่ะเอาละแล้วอย่างนี้เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าเรื่องของระเบิดมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดกันถึงเรื่องของความปลอดภัยอะค่ะ
อันนี้จะต้องเป็นหลักสำคัญเลยนะครับ
จาก NGV
เพราะว่า